โจทย์ข้อนี้มีวัตถุอยู่ชิ้นหนึ่งอยู่บนตึกสูง 15 เมตรครับนะจากนั้นเราก็ทำการโยนมันขึ้นด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที วัตถุก็เคลื่อนที่ขึ้นไปปื๊ดแล้วก็ตกลงมาตรงนี้ครับนะโจทย์อยากรู้ว่าวัตถุเนี่ยกระทบพื้นด้วยความเร็วเท่ากับเท่าไหร่ โจทย์อยากรู้ตรงนี้นะครับ ความเร็วตรงนี้ v ตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ โจทย์ข้อนี้พี่จะให้ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะคำนวณและตรงนี้เป็นจุดปลายนะครับเรามาดูกันครับว่าเรารู้ข้อมูลอะไรบ้างที่จุดเริ่มต้นเรารู้อะไรครับ เรารู้ความเร็วต้นรู้ u เนาะต่อมาครับตลอดการเคลื่อนที่รู้อะไรครับ เรารู้ว่าความเร่ง a มีทิศลงขนาด 10 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองครับนะตรงนี้จุดปลายตรงนี้เราต้องการจะหาความเร็วเนาะและมีอีกปริมาณหนึ่งที่เรารู้ครับคืออะไรรู้ไหมมันคือการกระจัดนั่นเอง การกระจัดคือเวกเตอร์ที่ลากจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายนะครับ s มีทิศลงตรงนี้ การกระจัดมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับความสูงของตึกก็คือ 15 เมตรนั่นเองนะมาแอบเขียนนิดนึงครับ ตอนนี้รู้อะไรบ้างนะ รู้ u รู้ a รู้ s นะครับก็จะหา v แล้วก็มาเลือกครับใช้สูตรไหนดีครับที่มี 4 ตัวแปรเนี้ย v u a s ไหนลองดูซิก็เป็นสูตรที่ 2 นะครับ ใช้สูตรนี้นะ v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก 2as นะเราก็ก๊อปสูตรมาครับ จากนั้นก่อนแทนค่าจะต้องกำหนดเครื่องหมายบวกลบแทนทิศทางข้อนี้พี่ให้ทิศลงเป็นบวกทิศขึ้นเป็นลบครับมาแทนค่า v ก่อนปริมาณที่เราต้องการจะหาไม่ต้องใส่เครื่องหมายครับก็เป็น v กำลังสองเท่ากับนะต่อมา u กำลังสองนะ u ทิศขึ้นเป็นลบนะครับ ก็เป็นขนาดของมันคือ 10 ก็เป็นลบ 10 ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้นะบวกกับ 2as เนื่องจาก a มีทิศลงนะครับ ทิศลงเป็นบวกก็เลยแทน a เป็น 10นะแล้วก็ s ตัวนี้ก็มีทิศลงนะครับ ลงเป็นบวกขนาด 15 นั่นเองเอามาคิดเลขครับลบ 10กำลังสองได้ 100เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับ2คูณ10 ได้ 20 20คูณ15 ได้ 300 นั่นเองนะบวกเลขมาได้ 400 นะครับ ดังนั้น v กำลังสองเท่ากับ 400 v ก็เลยมีค่าเท่ากับ 20 เมตรต่อวินาที ปริมาณที่เราคำนวณได้มีเครื่องหมายเป็นบวกแปลว่ามันมีทิศลงครับนะเรียบร้อยเนาะใครสนใจเรียนพิเศษฟิสิกส์กับพี่ก็ติดต่อมาได้ทุกช่องทางนะครับ